ขอทายหน่อยเนอะนี่ฟักบัวนะเจ้า มัดละสิบบาท
แก่ๆนุ่มๆได้
สดสด เจ้า มีมีค่ากันว่าแก่ๆนมนม <laughs> เจ้า อันนี้ของกินตังเฮาเนาะตังเจียงไฮ้เนาะมีเห็ดตัว อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดหูหนู อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดลมเจ้า มีส้มโอเตเนอร์ โบ อ๋อส้มโอทองดีของเจียงไฮ้นะเจ้า มีพริกแดงสด มีเห็ดหูหนู มีพริกแดงนะเจ้า อืม เจ้า แล้วก็มีผักแกงแคนะเจ้าได้สำเร็จ มีของกินบ้านเฮา เจ้า อันนี้ ผักขาวตองเจ้าผักฮี่เจ้า ขอทายนะแม่เนอ ผักขาวตองผักฮี่แล้วก็มีอ่า ปีกล้วยปลานะเจ้า ปีกล้วยปลาตองกล้วยปลาเนาะเจ้า อันนี้ของเจียงไฮ้เฮาเนอเจ้า ดู ตอนนี้มีบะขามน้อยก็มีแล้วเนอะเจ้า บะขามสดสด เจ้า มีบะเขือแจ้ตัว เจ้า เด้อ มีฟักบะลิดไม้ ของกินบ้านเฮา ของกินเจียงไฮ้ อันนี้มะละ อันนี้ของมะละขี้นกนั่นแหละเอามะละขี้นก <laughs> เจ้า อืม เจ้า มาดูเนอะมีผักอย่างมีผักสดผักอย่างเจ้ากาดเจ้าเจียงไฮ้น่ะเจ้า กาดเจ้าเจียงไฮ้ ขอทายนิดเนอะปอเนอ เจ้ามีดอกแคนะเจ้า อืม ก็ก็นั่งขายอยู่เจ้า นี่มีสับปะรดด้วย นี่ สับปะรดนางแลนะเจ้ากำลังออกตอนนี้เนาะ เจ้า แล้วก็มีมะม่วง มีอ่ามีกล้วย มีมะละกอ มีบะกล้วยเตดนะเจ้า เจ้ามะขามอ่อนกำลังออกนะเจ้าตอนนี้ นะเจ้า อืม ดูตะกาศนะเจ้าวิวกาดเจียงไฮ้นะเจ้า อ่าดูวิวกาดเจียงไฮ้
อะไรอะไรสดอะไรก็
จ้า ไลฟ์สดเลยค่ะ กาดเจียงไฮ้นะเจ้า